มื้อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัด เพราะใจคิดฮอดบ่เซา ห่างนานย้านสัญญาเก่า นัดเจ้ามาค้ำคิงใจ สวัสดีแม่มะลิครัวบ้านๆ
ค่ะสวัสดีจ้า กินข้าวแลงนำกันพร้อมเสียงเพลง
จ้ะแม่หันค่อมไปทางบุญเนี่ยแสงสว่างตาทางข้าวเกินไป
อุ้ยสายตึงเปล่า
โอเค จ้ะไม่เป็นไร มันคือ
กินข้าวกับแกงส้มฮ้อนๆ
มันคือ อืมวันนี้แม่ได้อาหารอย่างมา
แกงส้มกับก้อยปลาหมึก
จ้ะ
มื้อนี้มาดึกก็เลยเฮ็ดเมนูง่ายๆ
กล้อยปลาหมึกกับ
แกงส้มดอกแค
แกงส้มกุ้ง
ใส่ดอกแค
ใส่ดอกแคพี่น้องมากินข้าวกับแม่อ่ะ ลองเพลงม่วนๆมื้อนี้ เสียอารมณ์นิดหน่อยครับ ซีเรียสนิดนึงกะเลย ลองเพลงกะม่วนๆเท่าไหร่ เนาะ
อย่าไปคิดมากจะเศร้าแล้ว
อืมครับ มีปัญหานิดนึง accident
กับกุ้งตัวใหญ่
จ้ะ แซ่บบ่แม่
ก็แบบที่สู้อยู่แล้ว
กระดาษทิชชู่ มื้อแลงว่างบ่ เดี๋ยวเอายกกล้องขึ้นสูงๆก่อนพี่น้องให้เห็น อืม แม่เศร้าปวดแขวแล้วบ่ครับ
อืม ยำเขาได้ข้างข้างแบบ
แม่ต้องไปผ่าเพราะว่ามัน มันหายไปหมดแล้ว แม่นบ่
เขาเอิ่นอิหยังฟันคุด
แขว ฟันคุด มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวกับแม่
อืม
ฮ้อนสลาลา
ใช่ปะ
ยังไม่ได้กินเลย อืม แกงส้ม
น้ำเข้มข้นอะ
แกงส้มบด พี่น้องบ่ต้องมึงสีสันนี่ดูสีสัน
น้ำข้น
น้ำข้นมาก
ก็กินไม่เป็นเลยข้าวโพด
กินเป็นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมัก
ไม่ถนัด
อืมมันบ่ถนัด
คอยกินอันนั้นซ่อนรสปกติแต่ข้าวเจ้า แต่ก็ข้าวเหนียวได้อยู่
โอ้ย
เขาก็
อืม อืม
อืม
กุ้งบ่ต้องเอาตัวใหญ่ดอกเอาพอดีเอาพอดีเฮา
อืม
อืม
ตัวหน่อยก็อืม
เอามือเนาะจัดหนัก ใส่เต็มๆเลย อืม
ปั้นไปกับแม่ เพราะว่าเป็นเป็นโรคภูมิแพ้ก็ต้องกินหอมเยอะ
ครับ อืม เป็นภูมิแพ้ ครับ ตากล้องเป็น โรคภูมิแพ้
อืม
ภูมิแพ้กรุงเทพต้องไปอยู่บ้านแล้ว
แม่ภูมิแพ้อากาศ
หอม โอ้พอดีคำ อืม สุดยอด
คุณต้องราดน้ำเยอะ
อืม
ต้องราดน้ำเยอะข้าว
จ้ะ
ลอง
มันอร่อยมากนะ
อืม
มันได้น้ำซุปปลากระป๋องที่อ้วนปั่นนะ
เออปกติบ้านบางเทื่อเขาเจ้าก็ใส่ปลาใส่ปลาป่นนะปลาต้ม
อืม อืม
แต่เขาใส่
แต่ว่าเขาใส่ปลากระป๋องมันก็ได้น้ำซุปอืม
มันบ่มีปลาอืม ปลาคัง
มัน เราไม่มีปลา
เออเฮาก็เอาปลาคังปลาคังจากเซเว่น
เรา อืมปลาขังอืม
ปลาคัง
ปลาขัง
ปลาคัง
ได้ปลาขังมา พี่น้อง ลองไปซื้อเมืองเมืองนอกมันมีปลาขังเนี่ย เห็นปะแต่ว่ามันจะเป็นปลาสลิดนั่นแหละ
บ่อันคำว่าปลาคังอันสิเว้าฟังว่าเฮาได้มาจากไส
อืม
แม่ใหญ่อันนั้นอยู่ข้างบ้านเฮาอยู่ข้างเรือนเฮานะ
จ้ะ
เฮาเลิกโรงเรียนมาเฮาถามว่ายายจะกินข้าวกับหยัง โอ้บ่มีผู้อั่น เลาอั่นผัวเลาตายแต่อั่นโดนโดนนะ บ่มีผู้หาปลาให้กูเลาว่า ผัวกูตายแต่โดนแล้วบ่พ่อใหญ่บ่มีพ่อใหญ่หาปลากินเลาว่า
อืม
แล้วเจ้าเจ้ากินข้าวกับหยัง
ปลาขัง
กับปลาคังว่า
ปลาหยังเนี่ย
ปลาคังความหมายของเราก็คือ ปลาซื้อมาแล้วก็ขังไว้นะ
อืม
เออ เราเลยว่า
ใช่
อืมปลาคังโอ้คือสิได้อั่นปลามาขังไว้เนาะแม่ใหญ่เราว่า
อืม
บัดนี้เลาว่าบ่แม่นอีน้อยบ่แม่นเลาว่า อิหยังล่ะปลาคังเจ้าเลาเลยยกปลากระป๋องป๋องปลานะให้เราเบิ่งเออเลาแกงปลากระป๋องใส่เส้น
เฮามีอดีตกับ
เนี่ย
กระป๋องปลาปลากระป๋อง
รู้อยู่
พี่น้องผมมีอดีตกับ ปลากระป๋องมากเลย
ตอนเด็กบ่
อืม ตอนเล็กน้อยผมจำได้ว่า ผมขึ้นไปเล่นต้นมะยม
เออ
ต้นมะยมที่เขาเจ้าปั้มไปอะ
อืม
อยู่ข้างบ้านเฮา แต่ก่อนต้นน้อยๆอย่างเงี้ย
บ่
เล่นกัน แบบมึงไหนบุตกลงมา
อิหยัง
สมัยก่อนเขาเจ้า เปิดฝากระป๋องแล้วเขาเจ้าก็เทใส่ถ้วยแล้วเขาเจ้าโยนลงตาราง เนาะโยนลงตารางปุ๊บ โยนบ่ได้คิดว่าสิ ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผนะมันก็คือแบบบ้านๆเฮาอ่ะอุ้ยโทษ ก็ คนบ้านๆเฮา เทใส่ถ้วยแล้วก็โยน โยนลงโยนลงรางบ้านเลย
อืม
บัดนี้มันไปอยู่หันมันก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผเด็กน้อยขึ้นไปเล่นเทิงต้นไม้ผมเป็นเด็กน้อย ตกลงมา
ปลากระป๋อง
พี่น้องเชื่อป่ะมันถือ เนี่ยจะปลากระป๋องลงเสีย เนี่ย ตกมานี่ จับ
เสียบเลย
บ่แม่นมันจับเดี๋ยวมันถือ เนื้อเด็กน้อยกระดูกเด็กน้อยอ่ะ
บ่
แขนน้อยๆทำสามนิ้ว
หัวอยู่
ปีนต้นไม้ ลงมา จับ
ครับ
หักคอรอ
แค่นั้นเลย
เออแขนจงเลย ทางไหนทางทางทางไหนวุ้เขาจำไม่ได้
เป็นอีกก็ไอ้กับสิตีว่ะ
มึงเอา อืม
แม่ว่าปะ
เล่นนำกัน เล่นไล่ต่อยกับยายพินเบิ่ง
บัดแม่แม่ก็ตีอ้ายตีลุงแด
อืม ใช่
ว่าบ่เอาน้องมาคุ้ม
อืม
ย่าย่าเว้าฟัง
แก๊บเดียวครับถึก
กับเหยียบไฟอยู่อะ
อย่าไฟตั้งแต่เฮาสมัยเป็นเด็กน้อยแล้วอย่าไปเว้าให้ผู้อื่นฟัง
เหยียบไฟ
อายเขาเจ้า
แม่นบ่
อืม แต่ก่อนโอ้ยบ้านเฮามัน ทุรกันดาร ผมยังเกิดในช่วงที่มีไฟมีนั่นเนาะ
เออแต่เราเกิดอืม
อืม
บ้านเราแต่กี้ บ่มีไฟเลย
จ้ะ
ใช้กระบองอืม ยามสิอ่านหนังสือตอนเราอยู่ ป. หนึ่ง
อืม
ยามสิอ่านหนังสือก็อั่น ตะเกียงแหม
อืม
ตะเกียงที่อั่นใช้น้ำมันอั่นสีฟ้าฟ้า
อืม
ไปน่ะ ซั่วสิเฮ็ดการบ้านแล้วพี่น้อง ดังเป็นซอเป็นซออยู่ควันตะเกียงกับควันกระบองบัดนี้
เออ อืม อืมแม่นสมัยก่อน
ยามเออยันยามไปไต่กบไต่เขียดไต่แมงจีนูนหยังซี้นะ
อายุประมาณสี่สิบอัพสิรู้ว่าตะเกียงเป็นจั่งใด
โว้ยสามสิบกว่าก็รู้
อืมสามสิบกว่าไฟฟ้าเข้าหมดแล้วบ้านเรา
บ่ <laughs> บ้านนั้นมันมี
อืม
ว่า ไปไต่เขียดนะ
บ่แม่นไต่เขียดเฮ้ยเราไปไต่ฮอดแมงไม้เอาตะเกียงไปแล้วเขย่าเขย่าลงอ่ะเอาสาดไปปูแล้ว
อ๋อแมงจีนูน
เออที่นู่นเออแม่น
อืมเออ
น้ำต้นคูนน้ำต้นมะขามนะเฮ้ย
เนี่ย แต่น้อยเราก็มักแบบนั้น
อืม
บัดอันยามยามน้าพาไปอั่นแบบว่าแต่กี้หนังโทรทัศน์มันเล่นฮอดสี่ทุ่มครึ่งเดะ
บ่แม่นสี่ทุ่มครึ่งเด้อเราง่วงนอนก่อน
สี่บ่สี่ทุ่มอั่นจนเกือบห้าทุ่มอะเพราะว่ามันมีข่าวสองทุ่มครึ่งนำ
เตี้ย อ๋อข่าว
ข่าวมีสองรอบมี
ข่าวส่วน อืม
อืมข่าวฮอด
ส่วนสิข่าวแล้วเนาะ
อืมข่าวฮอดสองทุ่มครึ่งพู้น
ท่าเบิ่งหนังจนหลับอืม
เออเราเป็นเด็กน้อยเนาะหนัง
เออซุมื้อเขาเจ้ามาขายนะแต่ก่อน
หนังอิหยังนะหนังจักรจักรวงศ์วงศ์มันเล่นตอนคืนตอน
บ่แม่นหนังจักอย่าง
อือฮึ
หนัง แล้วชีวิตเนี่ย
บ่
แต่ก่อน ซุมื้อหนัง พอมาถึงหนังมันสิบ่มีโฆษณาก่อนเดะแต่ก่อนโฆษณาก่อนแล้วจั่งสิ
อืม
ฉายเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
แม่นบ่ ซุมื้อมันฉายเลยแม่นบ่
อืม
อืม โอ้แต่ก่อนข่าวเนาะ
ข่าวจนฮอดสองทุ่มครึ่ง
อืม
อืม หนังเตะเล่นเออเล่นตอนแรกนั่นเกือบสามทุ่ม
แม่นๆๆอืม อืม อืมแม่นๆๆอืมๆ
เพราะว่าเราไปไต่แมงจีนูนมาน้าเราก็สิว่า เออเดี๋ยวไปไต่แมงจีนูนมาคั่วกินไปเบิ่งหนังนะเพราะว่าหนังเรือนเจ้าของบ่มี
อืม จ้ะ
ต้องไปเบิ่งเรือนที่เพิ่นเป็นครูเป็นหยังนะเพิ่นใช้หม้อแปลง
อืม
บ่
ทีวีก็รูดเอาแม่นบ่
อืมทีวีก็จอใหญ่ใหญ่อั่น
รูด จอใหญ่รูดไม้เอา
เออ แล้วยามปิดก็เอาฝาอันไม้ปิดเอา
เด้อ
อืม
อือรูดปิดเออ
อืมนั่นล่ะ โอ้คนนอนเบิ่งแบบหลาย
เฮาบ่เคยได้เบิ่งทีวีจักเทื่อเด้
ไม่เบิ่ง ไม่เบิ่งเฮียนเขาเจ้า
ว่า
เฮียนมีเตาอะตะกี้ เฮียนน่ะซ้ำ
อืม
อืมเพราะว่า
เฮาสิไปมักเบิ่งกับ มีพ่อใหญ่หนึ่งเลามาจากเลามีแม่ใหญ่หนึ่งเลาได้ผัวฝรั่งอะนะ
เอออันนี้เพราะเขาเจ้าไปต่างประเทศเขาเจ้าก็เลยมีโทรศัพท์
อืม ผัวเลาเก่งเก่ง
ไปเฮ็ดงานซาอุแต่กี้
ผัวเลาเก่งเก่ง
ว่ะ
อืมเลามักกินแอปเปิลกินครึ่งเดียวแล้วก็โยนถิ้มอะ
บ่
อืมแล้วเลาก็ซ่อมคอมพิวเตอร์อิหยังเก่งเก่ง เลาก็เปิดร้าน คอมพิวเตอร์น้อยน้อยแต่ก่อน
รู้สึก
เนี่ยเด้ที่ตัวใช้ซุมื้อ
เฮ้ย แม่โม่
<laughs> เว้าเล่น
จับ จะติดจับแล้วตายแล้ว
อืม เว้าเล่นครับพี่น้องเว้ามั่วหัวม่วนกับแม่ไป
บ่มีหรอก
อืมแต่ก่อนเขา จริงนะ ได้ดูหนังประวัติเขาปะ
เออ
จากวัยรุ่นธรรมดาแล้ว เปิดบริษัท เครื่องอิเล็กทรอนิกส์
คน คนเราความความสามารถมันบ่คือกัน
อืม
เนาะ
อืม
บางคนบ่ได้เรียนหนังสือก็ หาเงินนี่โห
อืม
อ่ะมันแล้วแต่ สมอง
บางคนเรียนสูงจะตาย เป็นเจ้าคนได้คนก็จะ สันดานกับต่ำช้าเนาะ
ด่าเขาเจ้า
<laughs> อย่าเว้า บ่เว้าแล้ว โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆอันนี้บ่ถึกใจขออภัยไว้นำครับ เนาะ
อืม
มื้อนี้แม่ก็ เฮ็ดงานมา
กินข้าวเด้อมา
เมื่อย เมื่อย
ว่า
อ่ะถ้าไปกดอันนี้ทำไมจะปิดเครื่อง ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะ
จ้า
แม่กะ บ่มีหยังหลายมีแต่คำว่าขอบคุณละ สำหรับพี่น้องที่เข้ามากด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่เนาะ มีแต่ความฮักและก็ ความหวังดี
จ้า
ที่แม่มอบให้เนาะ ขอขอบคุณครับแม่
จ้าสิบนิ้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบาย
จ้า จ้าบ๊ายบาย จบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาลง เปิดดูปะ
ขอดูก็ได้ ไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่ได้ ก็